ท่านตอนนี้ ถ้าผมจะถามว่า อายุ เจ็ดสิบเจ็ด เต็ม ในวันพรุ่งนี้
อืมอ๋อเหรอ
เพราะท่าน
อะไร
ในร่างกายอย่างไรท่านเปรียบกับตอนที่เด็กๆที่พระท่านจะจำความได้
อ๋ออ๋อมัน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 อ่อนแรงต่างกันเยอะ มันจะดิ้นไปได้ไม่ได้ตามที่ต้องการจะดิ้น และแม้ที่จะดิ้น นะจะดิ้นได้ก็ดิ้นไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนมันจะ อยู่ในเหมือนคนเป็นผู้ใหญ่อะ เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็ก อ่ายังไงยังไงมันลีลายังไงก็ลีลาผู้ใหญ่ไม่ใช่ลีลาเด็ก ประดิษฐ์ลีลาให้เป็นลีลาเด็กจริงๆเลยไม่ได้ แน่นอนเลย นะเพราะงั้นเราก็เอ้าไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องทำเราก็ทำลีลาผู้ใหญ่นี่แหละอย่าให้เสียผู้ใหญ่แล้วกัน อย่าให้เสียลีลาผู้ใหญ่ ก็ต้องทำลีลาผู้ใหญ่นี่ไป อ่าก็ไม่เสียอะไร มันก็จบได้จบที่ว่าเออมีลีลาผู้ใหญ่นี่ไม่ต้องเสียลีลาผู้ใหญ่นี่แหละไปเรื่อยๆไม่ต้อง มันก็จบละเป็นลีลาที่จบเป็นที่หนึ่งเป็นหนึ่งละลีลาผู้ใหญ่ก็พอละ พูดอะไรทีนี้ไอ้ลีลาก็คือนัจจะนัจจะท่าทางลีลา คีตะ วาทิตะทีนี้วาทิตะพูดอะไร จะพูดอะไร ก็มีแต่พูดจะพูดเรื่องธรรมะเท่านั้นเองพูดที่เรื่องสองกับหนึ่ง สรุปได้แล้วว่าในชีวิตนี้ก็จะพูดได้สองกับหนึ่งกับศูนย์ พูดอยู่ในสามหนึ่งสองสาม อยู่ในศูนย์แล้วก็หนึ่งกับสอง วนอยู่ในศูนย์หนึ่งสองนี่แหละ ก็ยืนอยู่ที่หนึ่ง พูดสอง จบไม่พูดอยู่ที่ศูนย์ ยืนอยู่ที่หนึ่ง ถ้าพูดก็สอง ไม่พูดเลยก็จบศูนย์ นี่เท่านี้ นี่คือชีวิตจะต้องให้ ให้รู้ว่าคืออันนี้จบแล้วก็อยู่กับเท่านี้ อ่าก็อยู่กับชีวิตเท่านี้ อ่าอยู่ก็อยู่ชีวิตเท่านี้ก็อยู่ชีวิตเท่านี้โอเค นี่ก็คือสิ่งที่ ที่เข้าใจแล้วก็จะจะจะเป็นอยู่อย่างนี้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นเอง ส่วนจะไปอีกนานเท่าใด ก็มาคิดถึงว่า ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะดูเก้าสิบก่อน เก้าสิบนี่เราก็พยายามทุกคนช่วยอยู่ ช่วย stimulate ให้ขึ้นไปเป็น ผู้แข็งแรงผู้ที่จะก้าวหน้าไปได้ไม่ใช่เสื่อมลงให้เป็นอุปจยะไม่ให้เป็นชรตา ทุกคนจะช่วยให้เป็นอุปจยะ ไม่ใช่จะจะจะปล่อยให้มันเป็นชรตา แล้วก็ไม่ให้ติดอยู่ที่สันตติด้วย แต่ละคนช่วยทุกคนช่วยตัวเองก็ช่วย ทุกคนก็พยายามมีจิตตัวเดียวกันเลย นะต้องการให้เป็นอุปจยะไม่ให้เป็น ชรตา ต้องการที่จะให้ ก้าวขึ้น ไปไปก่อน ทุกคนยังไม่มีใครจะ ลงมติว่าโอ้ย ชรตาได้แล้วล่ะ สมควรแล้วล่ะชรตาได้แล้ว วันหนึ่งก็ถึงศูนย์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีใครมีมติยังไม่มีมติมียัง
ไม่มี
ยังไม่มีหรอกยังไม่มีใครมีมติอย่างนี้ อ่ายังไม่มีใครมีมติอย่างนี้แล้วไม่มีใครอยากให้เป็นมีมติอย่างนี้กัน อย่างนั้น ก็ดำเนินไปตัวจริงก็ตัวเองก็ดูเหมือนอยู่เหมือนกัน แต่ก็เท่าที่ทำงานเท่าที่อะไรอยู่เนี่ย หนังสือรุ่นนี้ออกมาตอนหลังเนี่ยรู้สึกดีละ เข้าทีละเข้าร่องเข้ารอยก็คงจะจัดสรรรุ่นพวกนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่น semi-final นะ จะถือว่าเป็น final แต่เดียวก็ ยังกล่าวคำท่านยังไม่ถนัด เป็น final ทีเดียวก็ยังไม่ได้ กล่าวได้ว่าเป็นแค่ semi-final เท่านั้น เขาก็จะไปคัดเลือกรวมกันอีก คัดออกมาจนกระทั่งได้ยอด ก็จะเป็นจบเป็นหนึ่งเหมือนอย่างคัมภีร์ของ พระศาสดาของแต่ละองค์แต่ละองค์ก็จะได้คัมภีร์เดียว เพราะฉะนั้นคัมภีร์ของเทวนิยมทั้งหมดเขาจะมีคัมภีร์เดียว แต่คัมภีร์ของพระพุทธเจ้าโอ้โหแยกไปหลายคัมภีร์
สี่สิบห้าเล่มใช่ไหมคะ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าเล่มนี่คัมภีร์เดียวนะ อ่าเป็นของเถรวาทกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเองเรายึดถือ สี่สิบห้าเล่มนี่เป็นคัมภีร์เดียวของพระพุทธเจ้า มหายานเขาก็มีไม่รู้กี่มหายานไม่รู้กี่ก๊กเขาก็มี ของพระพุทธเจ้าก็ยืนยันของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ไปบางเจ้าบอกไม่พอของพระเจ้าไม่พอต้องเอาของ อาจาริยวาทเอาของอรรถกถาด้วยอะไรเขาก็ว่าของเขาไป นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า สิ่งที่ตนเองแน่ใจที่สุดคือว่า ตัดสินได้ ว่าอะไรคือ จบ คือที่สุด หรือเป็นหนึ่ง ตัดสินได้ รู้จบ ส่วนใครจะเอาด้วยไม่เอาด้วย ก็เรื่องแต่ละคนนานาสังวาสไม่มีปัญหาอะไร ใครจะเอาด้วยไม่เอาด้วยก็ไม่มีปัญหา จบละ เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา
นะครับ ผมถามพ่อท่านเพียงแค่คำเดียว หยอดลงไปแค่คำเดียว พ่อท่านตอบ ที่ถ้าผมไม่ แทรกต่อพ่อท่านอาจจะไม่รู้
ฮะ
เพราะ ว่าพ่อท่านอาจจะตอบไม่หยุดถ้าผมไม่ถามแทรกต่อพ่อท่านอาจจะตอบไม่หยุด
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตอนเด็กๆเมื่อตอน ตอนเด็กๆเนี่ย ถามคำเดียวเด็กๆก็ พูดบางทีไม่หยุดเหมือนกัน แต่เราว่าเด็กพูดมาก พูดมากจนรำคาญแต่ทำไมตอนนี้เพราะท่าน เด็กจะพูดได้ไม่กี่คำ จริง ไม่รู้ภาษามากถึงคนพูดจริงได้ภาษาสื่อต่างๆไม่ได้มาก แต่เราก็รำคาญ บางทีกับเด็กๆนะแต่กับพ่อท่านเนี่ยพ่อท่านพูดมากโอ้โหวันหนึ่งเช้าเที่ยงสายบ่ายเย็นเลยพูดตลอด ถ้าพ่อท่านมีโอกาส แต่กลายเป็นพ่อท่านพูดน้อย ทำไมพ่อท่านเกิดมาตั้งนานแล้วจนอายุเจ็ดสิบเจ็ด กลายเป็นพูด ไม่ได้ น้อยไม่ได้มากไปกว่าเด็กเพราะเด็กพูดได้มากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยจนถึงหอยหู้เลยหอยหู้ไปอีก ไปฝรั่งเศสไปโน่นอีก ทั้งหมดเลยไปปารัสเซียอีกไปปารัสจีนอีกเด็กพูดได้สุดท้ายก็หลายภาษา แต่พระท่าน พูดภาษาเดียว เหมือนกับว่าไม่เจริญเติบโตเลยถ้าพูดแล้วแต่นี่คือการเจริญเติบโต ของพระโพธิสัตว์ของมนุษยชาติทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับอาจารย์ กลับกันเลย
อันนี้คือคำตอบคือวิสิริมหามายา เนี่ยคือคำตอบ เพราะว่ามันเป็นคำสิริมหามายา คุณคุณกำลังถามว่า มันจะเรียกว่าอะไรนั่นแหละเรียกว่าสิริมหามายา เป็นสองอยู่ในหนึ่งเป็นหนึ่งอยู่ในสองจบ ถ้าคุณเข้าใจก็จบถ้าคุณไม่เข้าใจก็จะไปอีกยาว ไม่ไม่ได้มีจบนะยาวเมื่อกี้นี่ปากเปิดนะ
ผมเคยเห็นเด็กๆเล่นเป่า ลูกโป่งแบบนี้นะ แล้วผมเด็กโป่งเก่งผมพยายามหัดเป่าไม่ได้ ตอนเด็กๆนะ แต่พอโตแล้วผมไม่ต้องเป็นเรื่องของเด็ก แต่พอท่านเนี่ย ยังเดินเป่าลูกโป่งนั่งเป่าลูกโป่งเหมือนเด็กเล่นแต่ไม่โดนผมเห็นความบริสุทธิ์ตัวนี้เนี่ย พอท่านเก็บมาได้อย่างไรแล้วเอาไปใช้ตัวนี้ อย่างไรในประโยชน์อะไรบ้างที่พระท่านเป่าลูกโป่ง
มันเป็นทั้งทำให้เกิดความ แปลกสำหรับเด็กๆจะเห็นเออแปลกดี เกิดทั้งความว่าเออไอ้นี่มันเล่นเป็นเด็กๆคนเห็นว่าเออยังเล่นเป็นเด็กๆแต่เด็กจะเห็นว่าโอ้โหแปลกดี นี่ก็เป็นเทวะเป็นสองเป็นสิ่งสอง สำหรับตัวอาตมาเองนั้น มันทำได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรอกไอ้อย่างเงี้ย มันทำเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ทำแล้วก็รู้สึกว่าเออคนอื่นทำไมเขาทำไม่เป็น ก็น้ำลายตัวเองแค่นั้นนะทำออกมาให้มันเป็นอย่างงี้ง่ายๆไม่เห็นจะยากอะไรเลย
Recording in progress.
เอ้ยอะไร เกี่ยวอะไรกันล่ะ อ่า ก็เลยทำ ลึกๆจริงๆแล้วก็เออไม่มีอะไรว่างๆก็ทำไปนั่งอยากเห็นได้เวลาว่างๆเวลาไม่มีอะไรเลย อาตมาก็จะนั่งทำอันนี้แหละ มันก็เหมือนกับทำความว่าง นะมันก็ทำความว่าง อาตมาก็เอามาชี้เอามายืนยันกับคนที่มีภูมิปัญญาว่า นี่ละ คือผู้ที่หาวเป็นดาวเป็นเดือน
พระท่านไม่ใช่หนุมานครับ
นะ ฮะ
พระท่านไม่ใช่หนุมาน
อาตมาไม่ใช่หนุมานอาตมาเป็นพระราม แต่อาตมาก็ต้องมีหนุมานเป็นตัวเอง หนุมานกับพระรามเป็นตัวเดียวกัน หนุมานเป็นตัวเดียวกันกับตัวพระราม ตัวแทนตัวตายตัวแทนอันเดียวกันถ้าเข้าใจ สองในหนึ่งหนึ่งในสองแล้วไม่มีอื่นเลย หนุมานกับพระรามอันเดียวกัน สารีบุตรกับพระพุทธเจ้าอันเดียวกัน ชั้นเดียวกัน พระมารดากับพระสารีบุตรอันเดียวกัน ไม่มี
พระท่านครับ
อะ
อีกอันหนึ่ง ความผมเขียนรูปรูปหนึ่งเป็นรูปกายของพระท่าน แต่ผมก็ เอาความรู้สึกหรือเอาแบบอย่างนี้นะมาจากโบราณ ว่าพระโพธิสัตว์เหมือนมีมือหลายมือ เหมือนมีมือหลายมือ
ก็ก็ก็บอกแล้วโพธิสัตว์มีพันมือ
ครับใช่ครับแต่ตอนนี้พระท่าน
เขาเขียนอยู่ของมหายานเขาก็ทำ ของทิเบต
เพราะท่านจะต้องมี มือมากกว่าเจ็ดมือแต่ผมเขียนเอาว่าเจ็ดมือเป็นความหมายนี้
เออได้ได้ได้
เจ็ด ข้างละเจ็ดก็กลายเป็นเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันผมเขียน
นิ นินิยตะเนี่ยมันก็คือ infinity นิยตะเนี่ยคือ infinity
แล้วเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ที่ โป๊เปลือยที่สุด
อ่าใช่
เลยผมเขียนว่า
ศูนย์ที่สุดเลย เปลือยที่สุดเกลี้ยงที่สุดหมดจดที่สุด
จนที่สุด
ศูนย์
จนที่สุดจนสำเร็จครับ
ใช่
อันนี้เป็นความหมายของศิลปะศิลปินที่จะสื่อความหมายอย่างนี้นี่มันดีไหมครับได้ไหมครับ
สื่อได้แต่คุณจะสื่อหยาบอย่างคุณเนี่ยแต่ก่อนนี่สื่อหยาบตอนนี้ก็เลยพวกอาตมา
ผมจะเป็น
ช่วยช่วยไปตอนนี้ก็ไม่หยาบขึ้นมาตอนนี้ก็ถูกแล้ว แต่ก็ยังหยาบอยู่นั่นยังยุ่มยังยำยำยุ่มยุ่มยำยำยุ่งยุ่งยิ่งยิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะคุณก็ยัง ยังไม่ดู เรียบร้อย เกลี้ยงเกลาหรือว่าดูกลมกลืนดู มันก็ยังยุ่งยุ่งยิ่งยิ่งไปตามประสาของตัวคุณน่ะคุณก็ต้องเป็นคุณคุณก็ต้องอย่างนี้อยู่ไป
ถ้า เมื่อไหร่วันไหนวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดหรือวันไหนก็ได้ครับถ้าพระท่าน ผ่านภูมิรักษ์กราบแต่ถ้าพระท่านให้ แวะเข้าไป ดูรูปผม ที่ผมเขียนทั้งหมดสิบรูปครับเพื่อ
อ๋อ
น้อมบูชาถวาย
เอา
พระท่าน
อืม เอาเอาได้ได้ตรงอยู่ที่ภูมิรักษ์นี่เองไม่ยากหรอก ที่จริงในเรือนั่นนะในเรือจนเทินนั่นนะข้างในนั่นนะ ให้สู่แดนธรรมเข้าไปจัดไปเอาก็ไม่สนใจเลย คุณจะยึดก็ได้ อ่า เสียงศิลป์ก็ก็ได้แล้วแสงศิลป์ก็ก็ได้ชั้นบนห้องสมุดข้างข้างห้องสมุดไปแล้วจัดแล้วด้วย ทีนี้ก็เหลือตรงห้องนี้แหละ ในเรือ
ครับ
อ่าทีนี้มันจะทำยังไงดีล่ะในเรือนั่นนะที่จะติดเนี่ยจะจำราว ทำพื้นหรือจะเอา เป็น โครงเรือนั่นแหละเป็น background ก็ตามใจอะไรได้แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะทำ